ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องผีเสื้อค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เป็นดักแด้ก็จะออกมาเป็นตัวเต็มวัย ซึ่งก็เป็นผีเสื้อนั่นเอง ผีเสื้อมีมากมายหลากหลายสีสัน และสามารถมีชีวิตอยู่ได้เพียง 2-3 วัน แต่บางชนิดสามารถอยู่ได้ 1-2 สัปดาห์ ขึ้นอยู่กับชนิดและอายุขัยของผีเสื้อค่ะ ต่อไปมาดูส่วนประกอบของผีเสื้อกันค่ะ ผีเสื้อประกอบไปด้วยปีก ขา หัว ตา และก้น ในวันนี้คุณครูก็มีดักแด้ที่กลายเป็นผีเสื้อมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ไปดูกันเลย เอ๊ะ แล้วเด็กๆเคยเห็นผีเสื้อสีอะไรบ้างคะ?